เคยเจอปัญหานี้ไหมที่นอนแข็ง ตื่นมาแล้วปวดหลังมาก อย่างกับนอนไม้กระดานมาเลยอะ นี่เลยจ้า ไปจับท็อปเปอร์มาใหม่ท็อปเปอร์บ้านมิลิน อยากจะบอกว่าหนามาก หนา 5 นิ้วอะทุกคน นุ่มมาก อย่างกับนอนบนปุยเมฆเลยอะทุกคนแบบฟินเวอร์ ใครเตียงเก่าเตียงแข็งก็ควรที่จะจัดมาเลยนะคะ มันทั้งหนาทั้งนุ่มสบายแบบไม่ต้องซื้อเตียงใหม่ ไม่ต้องขนเตียงใหม่มาจากที่อื่น แค่ท็อปเปอร์นี้ทีเดียวจบเลยค่ะ
อุ้ยม้า มันนุ่มจนขาหายไปเลยอะอุ้ยหมอนมีความนุ่มมากตกหายไปทั้งตัวเลยอะม้า นอนสบายมากเลยน้องจุนใช่ใช่สบายมากเลยแหละ
หรือว่าจะเอามาปูพื้นนอนดูทีวีก็ยังได้ ขอย้ำเลยนะว่านุ่มมาก หุ้มด้วย cotton 100%เลย ป้องกันไรฝุ่นด้วย ใช้โรงงานเดียวกับโรงแรม Ibis Novotel ศรีพันวา มีป้ายมาตรฐานสวิตรับรองคนที่เป็นภูมิแพ้น่าจะใช้ดีเลยแหละ แล้วก็ชอบมากๆ อยากจะบอก ได้มาในราคา 599 เองนะ หมอนสเปคเนี้ยในห้างอ่ะ ขายตั้ง 2,000 กว่าแน่ หาซื้อได้ใน Facebook Shopee และ Lazada นะคะ